เฮ้ทุกคนน้องๆ ดูดิ ของเล่นของเราเยอะมากเลยนะคะ
โอ
เริ่ม้ที่
my god เฮ้เฮ้เฮ้
Orange Africa Elephant
elephant เหรอ
Elephant
โอ้
Red Dragon นะคะ
Red Dragon โอ้
Zebra
Zebra
นี่แฝด twin
เฮ้ย
twin
ทูว้าว
twin twin
นี่ เฮ้ยคู่แฝด
Elephant twin
เฮ้ย crocodile
Crocodile
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
Twin dinosaur
ไดโนเสารัสโอ้มีฝาแฝดด้วย
Yes.
สองตัวเลยทุกคน ดู
Dinosaur.
นี่กำลังจะตามจระเข้ไปแล้ว โอ้ มีรถแมคโครด้วย
Buffalo.
Buffalo
Buffalo.
Buffalo นี่
Yes.
ควายสีดำ ดูหน้าตาเขาสิทุกคน
โอ้ เดินเร็วมากเลย
โอ้ยัวเยยัวเยเลยจิ้วจิ้วจิ้ว
King Kong
โอ้ the Kong
Black King Kong ว้าว
ว้าว เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย โอ้ zebra zebra
เขา
โอ้ my god เฮ้ย โอ้ ตัวใหญ่มาก zebra ก็มา zebra มาได้ โอ้ไปหากันแล้ว เฮ้ย โอ้ my god ล้มเลย ดิ้งแนวนิ่งแนวนิ่งแนวนิ่งแนว Help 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 me help me โอเค โอเคทุกคน bye bye วันนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า